ทำไมถึงไม่กินกุ้งแห้ง อันนี้ไม่ได้กวนตีนใช่ไหม เปลี่ยนเมนูไหมไอ้กูกลับไปทำแกง หวานก็ไม่กิน เค็มก็ไม่กิน วันนี้ส้มตำกูไม่อร่อยแล้ว เราไม่ได้กินรสชาติเกลือ
โอเคโอเค
ก็กูบอกว่าพอ มึงจะเทเพิ่มทำไมวะ ไม่ต้องไม่ต้อง อยู่เฉยๆกูทำเองกูทำเอง กูเลอะแล้วยังไม่ได้ตำเลยส้มตำ มึงยังจะเป่าอีกเหรอ
ผมว่าส้มตำอันนี้ยังยากกว่าเลย
จริงอ่ะวันนี้กู
มีนาคม
เป็นในชีวิตกูที่กูทำส้มตำแล้วยุ่งยากมากที่สุดในชีวิต
สวัสดีครับแฟนๆมาจุมาเจอกับมาจุตามสั่งอีกแล้วเฮ้ยหลังจากที่มาจุตามสั่งเทปแรก on ไปกับเชฟบิ๊กก็คือแบบ feedback ดีมากแล้วเขาบอกเลยว่าคนไปสั่งเมนูนี้ที่ร้านเชฟบิ๊กเยอะมากแบบคิวแบบต่ออย่างยาวนานถ้าใครยังไม่ไปลองนะนี่สำหรับเมนูมาจุในร้านเชฟบิ๊กนี่คือควรไปลองกันแต่วันนี้นะครับเป็นอาหารโปรดของผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเรื่องมากมากเวลาเขียนสั่งเขาแล้วก็คนที่เขียนแทนให้ผมก็จะบ่นทุกทีสุดท้ายผมต้องเป็นคนเขียนซึ่งเวลาที่ผมจะกินส้มตำเนี่ย detail ผมจะเยอะนิดนึงแต่ว่าอย่าเพิ่งด่าผมกันนะแต่ว่าผมจะสั่งอย่างนี้จริงๆก็คือตำไทย ไม่ใส่ ถั่วฝักยาว ไม่ใส่กุ้งแห้งโรยถั่วลิสงทีหลังเผ็ดๆแล้วก็ขอล้างครกก่อน
คือไม่ติดกลิ่นปลาร้าเลย
ใช่เพราะว่าเคยเจอบางร้านก็แบบเขาไม่ได้ล้างครกเราก็จะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นมาแล้วเราแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ตำไทยที่แท้จริง เวลาเข้าร้านอาหารอีสานน่ะเวลาผมสั่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโกรธนะ
เมนูเดียวมึงสามบรรทัดอีกแล้ว
ใช่ใช่ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ต้องไปกินในร้านอาหารใช่ไหมแต่ในนี้ไหนๆมีเชฟก็จะมาทำให้ผมผมรู้สึกว่าผมอยากเอาส้มตำในอุดมคติผมออกมาเลยผมก็เลยเตรียมวัตถุดิบที่ผมรู้สึกว่ามันจะมาทดแทนสิ่งที่ผมเอาออกไปได้หนึ่งก็คือกุ้งแห้งผมชอบกินปลาแห้งผมเลยเอาปลาแห้งมา อ่าปลาแห้งมาให้เขาส่วนถั่วฝักยาวที่ผมแบบกินไม่ได้จริงๆมันเขียวอ่ะผมรู้สึกว่ามันเขียวแบบเป็นความเขียวในแบบที่ผมไม่ต้องการแต่ผมได้เตรียมผักที่ผมชอบที่คิดว่าแทนถั่วฝักยาวได้มาก็คือหน่อไม้ฝรั่งแอสพารากัสผมคิดว่ามันคล้ายๆกันนะมันเป็นเขียวที่แบบผมโอเคอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าเชฟของผมว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าใส่ดิบๆไปมันก็อาจจะ
ทำไมไม่ชอบ
ไม่ work นะมันต้องทำให้มันสุกนิดนึงเดี๋ยวมาลองดู sense ของเชฟกัน น้องน้องน้อง และเชฟของเราวันนี้นะครับพี่โอ่งเ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ่งเลวันโดสกี้
lewandof_ski ปี้ในกระต๊อบ
เออ <laughs> ทำไมทำไมต้องเป็น lewandof_ski
อันนี้หลายคนถามมาเยอะมากก็คือง่ายๆคือชอบโรเบิร์ต lewandof_ski
อ่านักฟุตบอล
ช่วงนั้นเออก็อยากให้เขามาอยู่ลิเวอร์พูลก็เลยคิดว่าเอามาตั้งชื่อตัวเองอะไรเงี้ยมัน
ผมคิดว่าเขาไม่มา
ก็ไม่มาจริงๆเออแล้วหลายคนบอกว่าปี้ในกระต๊อบมาอยู่ไหนก็คือมีพี่ชายคนนึงอยู่ในกระต๊อบแค่นั้นเอง
<laughs> อ๋อแค่นั้น
เอาจริงมันแค่คล้องจองกันเฉยๆ
ไหนมือจองคือจริงๆถ้าใครติดตามพี่โอ่งในรายการของเขาก็จะทำอาหารเยอะมากมายหลากหลายเมนูมากประสบการณ์ในวงการอาหารนี่นี่นานแค่ไหน
อืม จริง เกือบสี่สิบปีนะปีนี้อายุสามสิบแล้ว
<laughs> อ๋อตั้งแต่อยู่ในครรภ์เหรอ
ใช่ตั้งแต่แม่ทำนี่ก็เริ่มซึมซับแล้ว
เหรอ อ๋อโห
อันนี้เรื่องจริงนะแต่คนหาว่าเอิดพูดไปเรื่อยอันนี้ไม่จริงนะอันนี้ที่ผมทำได้อยู่ในท้องนี่คือเรื่องจริงนะครับ
เออคือได้กลิ่นละเริ่มได้กลิ่นแล้วน่าจะช่วงท้องละอ่าก็คือแย่งแม่จากรกนั่นแหละ
ใช่ ใช่ กินรกแม่ด้วย จริงๆถึงได้ความเป็นแม่มาเยอะขนาดนี้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวขอส่งเมนูก่อนให้ให้พี่โอ่งแบบอ่านออกมาซะหน่อยไม่รู้ว่าเคยทำหรือเปล่า
เนี่ยลองภูมิเอาคนอีสานมาทำส้มตำไม่กินตำไทยไม่ยากไม่ใส่ถั่วฝักยาวไม่ใส่กุ้งแห้งโรยถั่วลิสงทีหลังเผ็ดเผ็ดขอล้างครกก่อนตำไทยไม่ใส่ถั่วฝักยาวได้ไง
เออคือผมเป็นคนไม่ชอบกินถั่วฝักยาวผมไม่เคยไม่สั่งเลย
แต่ว่าผมเป็นคนชอบกินด้วยผมใส่ได้นะ
แยกครกทำไม
<laughs> เอ้ยอันนี้เข้าใจได้
ไม่ได้ไม่ได้ถั่วฝักยาวผมเตรียมนี่มาให้ผมเตรียมหน่อไม้ฝรั่งมาให้พี่คือเหมือนผมเชื่อว่ามันแทนกันได้ผมอยากทดลองวันนี้เหมือนกันแล้วส่วนกุ้งแห้งเนี่ยผมเลยเปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็นปลาแห้ง
ทำไมถึงไม่กินกุ้งแห้งอันนี้ไม่ได้กวนตีนใช่ไหมเปลี่ยนเมนูไหมไอ้กูกลับไปทำแกงมันส่งมาให้เลือกสองเมนูกูสาดตำไทย
ผมแบบ เอาหน่ามันชื่อรายการผมตามสั่งตามใจผมหน่อยแต่ผมอยากได้ทอดก่อนมันไหวไหม
ได้อยู่แล้วเรามีเวลาไหม
มีมี
มันมีอะไรที่ต้องทำอีกนอกจากทอดปลาเหี้ยเนี่ย
มีมีอีกนิดนึงถั่วลิสงเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะที่ที่โรยทีหลัง
อย่าบอกว่าต้องมาคั่วเองนะ
คั่วเอง
ทีมงานตั้งเยอะตั้งแยะคั่วไว้ก็ได้
ไม่ได้ผม method ผมแบบสายแบบสาย real คนดูต้องซึมซับ
อ่าเดี๋ยวมึงเจอวันนี้เชฟเม็ดแตก
<laughs> เผ็ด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 นี่คือผมขอแซ่บๆเลย
ส่วนมากคนกินตำไทยคือคนกินส้มตำแต่ไม่กินเผ็ดเว้ยทำไมคนที่มันเกิดเมนูตำไทยขึ้นมาเพราะว่าแม่งเวลาเขาไปกินส้มตำปลาร้าเนี่ยมันไม่กินเผ็ด
นี่คือที่มาเนี่ย
ไม่อันนี้เดา <laughs> เคยกินตำโคราชปะ
ที่ใส่เอ่อเส้นเส้นขนมจีนป่ะ
อันนั้นตำซั่ว
อ๋อเหรอ
ตำโคราชคือแม่งเหมือนตำไทยแต่ใส่ปลาร้าก็คือคำว่าโคราชแม่งอยู่กึ่งกลางระหว่างอีสานกับกรุงเทพอ่ะ
<laughs> อ๋อ
เข้าใจไหม
อ๋อระหว่างทางระหว่างทางเขาเลยเป็นตอนโคราชเหรอ
เออ เออเหมือนโคราชอ่ะแม่งเวลาจะเข้าจากกรุงเทพอ่ะไปอีสานอ่ะจะเข้าอีสานอ่ะ
เออ เออมันเป็นทางประตูของอีสาน
เออมึงต้องผ่านโคราชเขาก็เลยว่าตำโคราช
อ๋อคือลูกครึ่ง
แล้วก็ไม่ต้องยากครับเหมือนตำไทยใส่ปลาร้า
อ่า
เออ
อ่านั่นแหละแต่วันเนี้ยผมอยากเรากินอันเนี้ย มันลุยกันเอ้ยแต่พี่โอผมลืมบอกว่ามะละกอเนี่ยผมชอบแบบไม่ปอก
ครับ
ไม่ได้
ลองดูดิว่าเปลือกมะละกอนี่ขมกว่ามะระแบบเจ็ดแปดเท่าอ่ะคุณลองอ่ะคอนเทนต์นะ
อะไรไม่ พูดผิดคือไม่เอาแบบไม่เอาขูดเอาเอาสับ
อ่ะได้
อ่า
อ่ะระหว่างเนี้ยมาร์ทคั่วถั่วรอได้ปะ
ครับ ได้
คุณโรยเกลือไปนิดนึง
โรยเกลือนิดนึง
ปกติคุณชินกับความเค็มไหม
ผมไม่ค่อยชอบเค็ม
หวานก็ไม่กินเค็มก็ไม่กิน วันนี้ส้มตำกูไม่อร่อยแล้ว
เกลือพอไหมพี่เอาอีกป่ะเอาเหรอ
พอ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  เราไม่ได้กินรสชาติเกลือ
โอเคโอเค
ก็กูบอกว่าพอ มึงจะเทเพิ่มอีกทำไมวะ การทำมะละกอให้กรอบเนี่ยมันต้องแบบตั้งแต่วิธีการล้างเลยนะเนื้อมะละกอมันจะกรอบอยู่แล้วเว้ยแต่ว่ามะละกอมันก็จะมีแบบหลายชนิดนะหลายพันแบบพันหนึ่งมันก็แบบไว้ไว้แกงอย่างเดียวแบบที่ตำมะละกอใช่มันมี
เอาเหรอ แล้วนี่เออซื้อมาถูกไหมครับ
อันนี้น่าจะเป็นมะละกอแกงแต่ว่าไม่เป็นไรมันก็กรอบเหมือนกันเราทำให้มันกรอบได้แต่ถ้าเนี่ยมะละกอมันมียางนะถ้าใครมือไม่นิ่งจริงระวังนะถ้าแพ้ยางมะละกอระวังนะ คุณลองกินเปลือกมะละกอไหม
ก็ได้คิว
ยาง เอาจริงๆอ่ะถ้าเราอยากให้มันกรอบอ่ะตอนล้างเราต้องล้างกับน้ำแข็งเว้ย
จริงเหรอ
เออจะหันมาล้างเลย
การล้างกับน้ำแข็งมันช่วยอะไรพี่
มันจะทำให้เนื้อมะละกอมันกรอบไง
อ๋อมันน็อกไว้น็อกไว้
ใช่ น็อกไว้ประมาณแบบแช่ไว้สิบสิบห้านาทีแล้วมาสับสับเสร็จใช่ป่ะเอาไปแช่ตู้เย็นอีกสักยี่สิบนาที
อ่า
แล้วก็เอาซีลปิดไว้อะ
อืม
ต้องซีลนะเอาแบ็คเฮดปิดไม่ได้นะ
แน่
คุณสับมะละกอเองปะ ปกติ
ไม่เคยเลยครับแต่แต่หม่าม้าผมเป็นคนทำอาหารเขาก็ชอบสับที่บ้าน
ไม่เคยเลย ระวังมือนะเวลาสับมะละกอไอเนี้ยมันลื่นแล้วเวลาสับมะละกอไปอ่ะเวลาเราดึงขึ้นอ่ะมันจะฝืด
อ๋อต้องระวังอ่ะงั้นลองโชว์เป็นตัวอย่างเวลาโดนมือให้ดูหน่อย
ใช่ กินเลือดคนได้ปะ ส้มตำอ่ะผมก็ชอบสับเองแล้วก็เนี่ยฝาน
เออแบบนี้เลยแบบนี้เลย
ใช่มันมันต้องฝานให้มันเป็นแบบเม็ดใหญ่นิดนึง
เออเออแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมชอบมาก
เนี่ย ปกติคุณกินส้มตำอ่ะคุณกินเยอะปะ
เยอะ
แค่นี้ไม่พอกินหรอก
สั่งมาแก้ไหมน้ำตรงน้ำตกอะไรไหม
ทำได้นะ มีเวลากันทั้งวันปะน่าจะมีเวลาตั้งแต่มึงให้กูมายืนคั่วถั่วเองแล้วแหละเนี่ยเหงื่อเริ่มออกแล้วเนี่ย โหเฮียมีพระเอกมาชุบ มาซับหน้าให้อะมึง
นี่เปิดประมูลนะครับเหงื่อพี่โอ่ง
ใครจะเอาวะ
มีสิแฟนคลับไงแฟนคลับ
ไม่มี
เคยเห็นมาม่าคั่วแต่ไม่คิดว่าเราก็ไม่ได้โฟกัสไงไม่คิดว่ามันจะใช้เวลานาน
อืม เราได้มะละกอแล้วนะจริงนี่คือการสับมะละกอจริงมันต้องเป็นอย่างนี้นะนี่เห็นปะมันต้องต้องเลอะ
ต้องต้องต้องเละต้องเละเราฟีดไหมเราฟีดไปไหม
นี่ได้แล้ว คุณเอาไปฟรีซป่ะเดี๋ยวผมคั่วถั่วให้
ได้เอ้ย
ยืนทำเหี้ยอะไรครับนัท
ไอยพี่โอ่งทำนี่ดีกว่าผมคั่วต่อให้จะได้โชว์โชว์
อ๋อโชว์โชว์
เออโชว์โชว์ของ
แล้วหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเป็น
เออพี่พี่โอ่งก็ไม่เคยทำสูตรนี้ถูกปะ
ไม่เคย
แต่ว่ามันต้องเหมือนมันต้องมีวิธีทำให้มันนุ่มอ่ะ
มันต้องกรอบไม่ใช่เหรอส่วนมากนะหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยหรืออะไรเนี่ยแอปพาราตัสอะไรเนี่ย
ไอ้ปลาอ่า
ส่วนมากมันใช้ได้แค่ครึ่งเดียว
อ่าเท่านี้
อันเนี้ยเหนียวแล้ว อันเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี่ยเป็นใยมันจะแข็ง มาชอบกินหน่อไม้ฝรั่งแบบนิ่มๆหรอ
ก็แบบกินกับสเต็กอะไรเงี้ยครับเหมือนเวลามันเป็นผักไม่ได้กินกับ
อ๋อ
diet มันดี
แต่ว่าถ้ากินกับส้มตำอ่ะคุณอยากให้ texture มันกรอบปะ
กรอบๆอยู่ ก็ได้
กรอบแล้วก็ลวกนิดนึงแล้วก็ไปน็อกน้ำแข็ง
อ่า ร้อนเงี้ย
ก็รู้ว่ามันคั่วถั่วแล้วควันมันขโมงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วอะไรรู้ป่ะ feel แรกที่มันกินอ่ะมันจะรู้สึกว่าทำไมมันไม่กรอบวะ
เออใช่
เพราะว่ามันยังร้อนอยู่
อ๋อ
คุณต้องรอให้มันคลายความร้อนออกออกก่อนมันถึงจะกรอบคือพอเรามามาแบบเอาเปลือกมันออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องมารออีกว่าให้ให้ความร้อนมันออกมันถึงจะกรอบ
เหรอ อืม อืม
มีเพื่อนมาขอให้ทำเยอะไหม
เยอะอย่างเพื่อนทีเจชอบกินแบบมาลามาบ้างก็ชอบอยากกินแบบซุปมะเขืออะไรอย่างเงี้ย ซุปมะเขือเปราะคุณเคยกินปะ
ซุปมะ
มะเขือที่มันเป็นลูกเขียวๆที่เขากินน้ำพริกอะ
เคยเห็นเคยเห็น
ที่มันอยู่ในแกงเขียวหวานอะเออ
เออเออแกงเขียวหวานใกล้แล้วโว้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูจะกลับบ้านแล้ว
เป็นส้มตำที่กรรมวิธียุ่งยากสุดในโลกนะ
มันไม่ได้ยุ่งยากส้มตำอะยุ่งยากที่มึงเลย ตอนคั่วถั่ว
โอ้
มึงแยก อี พี หลักได้เลย ส้มตำอะที่ทำสอง อี พี อะเนี่ยคนไม่มีประสบการณ์การคั่วถั่ว
ใช่
เนี่ยคั่วบ่อยเพราะว่าทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อ๋ออุ๊ยอันนั้นสำคัญเลยมันต้องมาตำต่อเองใช่ไหม
เออ ต้องมาตำแล้วก็ตำยังไงไม่ให้มันป่น
โอ้แต่นั้นโคตรอร่อย
หยาบหยาบ
อุ้ยน่าเอาเมนูนี้ให้พี่โอ่งทำเนอะ
เออ
ตำหยาบหยาบทำไงมัด
เมื่อไหร่จะเสร็จ
เหมือนสมัยตอนเล่นเกมของกูเลยทรงนี้เลยเฮียทรงหัวร้อน
พี่พี่พี่อย่าชนผมอย่าอย่า ไอ้เหี้ยมาทำไม
ได้แล้วมั้งผมว่าพี่โอ่งว่าได้ยัง
อ่ะพี่บอกว่าได้
ได้แล้ว
ตอนเขาทำอ่ะที่ร้านเขาทำไงรู้ป่ะเขาจะนี่แล้วก็เอาปากเป่าไอ้ตัวที่มันเปลือกมันออกมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
เออเดี๋ยวคุณลองทำดู
อ๋ออ๋อ
อืม
ให้ให้มันซิงกันด้วยเออ
กูว่าน้ำลายลงดูไม่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โอ่งทำไงวะทำไมมันไปแบบ
คุณคุณต้องตวัดให้มันขึ้นมาอย่างนี้ก่อนเนี่ย
เออ เฮ้ยโห
อ่ะลอง
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย
อ่ะไม่
ไม่ทัน
จังหวะ
รู้แล้วพัดลมอ่ะผมมีเตรียมอุปกรณ์ให้พี่โอ่งอย่างดีอยู่แล้ว
เฮ้ยเนี่ย มันมันมันเบาได้กว่านี้ได้ปะ
ได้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 โคตรเท่ กูทรายอ่ะ โอ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องอยู่เฉยๆกูทำเองกูทำเองกูเลอะแล้วยังไม่ได้ตำเลยส้มตำ มึงยังจะเป่าอีกเหรอ
ช่วยช่วย เสร็จต่อไปพี่โอ่งคืออะไรกำลังจะลวกอะไรพี่ ลวก
ลวกอันนี้แล้วก็ไปน็อกน้ำแข็งใช่แอสพารากัส
แอสพารากัส อ่า
ให้ลองเทค
อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนสังเกตดูนะครับว่าผมต้องทำอีกรอบก็คือล้างมะเขือเทศกับมะนาวครับ กูต้องล้างอีกรอบนึง โอ้โหกูจะได้กินตอนไหน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามานะครับในเบรกที่แล้วเราก็เตรียมวัตถุดิบกันเรียบร้อยนะฮะ ในเบรกนี้นะครับเราจะมาเริ่มทำส้มตำที่แท้จริงแล้ว
ยังไม่ทอดปลาเลย
ตอดไม่ตอด
แล้วทุกคนเห็นไหมตอนคั่วเป็นกระทะ แล้วพอตอนมันใช้งานจริงๆอ่ะแม่งเหลือแค่นี้เพราะอะไรวะแม่งแกะไปข้างหลังกินไปโอ้โหเนี่ยมันก็ยังหยิบกินอยู่แม่งเหลือแค่นี้จริง
เออ อันนี้ต่อไป step ต่อไปพี่โอ่งปลาใช่ไหมพี่โอ่งบอกว่าต้องเอาแป้งมาลง
ลงนิดนึงแล้วก็คลุก
อันนี้เป็นแป้งมันนะคุณผู้ชมเยอะไหม
คุณเอามือหยิบแล้วคลุกเลยก็ได้
เยอะไหม
ไม่ต้องเยอะค่อยๆใส่ก่อน อ่าแล้วคุณก็เอามือคลุก
เสร็จแล้วแป้งเทใส่น้ำมัน
เออ เออได้ช็อตอยู่เหมือนกันนะแม่เลย
แป้งมันนี้มันจะช่วยอะไรให้กรอบอ่ะเกิดความกรอบ texture
ให้ให้กรอบด้วยแล้วก็แบบทำให้ปลาไม่ติดกันด้วย
กำลังดี
นี่กำลังดี คุณอยากเป็นคนใส่ไหม
ไม่ไม่ไม่ให้พี่โอ่งใส่
คุณกลัวน้ำมันใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ก็ดูแบบเป็นฝีมือเชฟไงไม่อร่อยแล้วพี่มาโทษผมไง โอ้โหน่ากินน่ากิน น่ากินน่ากินเลยคุ้มค่าที่รอแล้ว
กูคนนึงอ่ะไม่มาทำ เฮ้ยมันสุกง่ายมากทุกคนเร็วเร็วเร็วมาร์ทมันจะสุกแล้ว
ไม่ไหวละเดี๋ยวไม่ทัน
พอถ้าเราอยากให้มันกรอบเราไล่น้ำมันเราเร่งไฟช่วงท้ายตอนที่เราจะเอาขึ้น
อ่ะต่อไปนะคุณผู้ชมเราจะเริ่มขั้นตอนการตำส้มตำอ่ะ
มาผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
มาให้ผมอัญเชิญมะละกอมาเลยฮะ
เอาออกมาเลย
เย็นๆเลยเย็นๆเลย
เฮ้ยกรอบ
เอากระเทียมก่อนนะครับสูตรพี่โอ่ง
อ่า คุณกินพริกกี่เม็ดนะ
สิบแล้วกันเผ็ดไปป่ะ
เผ็ดมาก
สะเสห้าห้าห้า
จริงๆสิบก็ไม่เผ็ดหรอก
เจ็ดอ่ะเจ็ด
อ่ามา
เจ็ดอ่ะเมสันเมาส์เจ็ด
คุณไม่กินหวานมากถูกไหมแต่ตำไทยมันต้องติดหวานนิดนึงอ่าผมใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึง
ไม่หวานมาก ตาล
ผงนัวนิดนึง
ผงนัว
อืมแล้วผมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บเนี่ย
นั่นปี๊บ นั่น
อันนี้ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บนะครับพี่น้องไอ้เหี้ยนี่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ มึงก็แยกน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลมะพร้าวด้วย
นี่น้ำตาลมะพร้าวเหรอ
น้ำตาลปี๊บมันจะนิ่มครับไอ้เหี้ยนี่น้ำตาลมะพร้าวครับ
ได้ไหมแล้วแทงกันได้ไหม
มันก็ได้แหละนิดนึงแต่ว่ามันแข็งพวกน้ำตาลมะพร้าวเขาจะเป็นโขกเป็นก้อนแล้วแบบไปใช้กับของหวานอ่ะโขกเลย
อ่ารวมๆกัน
แล้วตูดครกก็คือทุกคนเคยเห็นตูดครกไหมตูดครกมันจะเป็นเหมือนถ้วยเหมือนเป็นวงรีขึ้นมาไอ้เหี้ยนี่เป็นแบน อ่ะ เป็นครกอีกประเภทหนึ่งที่ทำเหี้ยแดกไม่ได้ เป็นพ็อป เนี่ยแล้วก็หั่นไปเลย อืมมะนาว
มะนาว
หลายคนงงไหมครับว่าทำไมไม่บีบ
เออ
อันนี้ใส่ไปเอาสีสันก่อนครับ
แล้วค่อยบีบ
ค่อยบีบอีกลูกที่หลังไปแล้วแล้วอ่าน้ำปลา
น้ำปลา เออ
อืม
มันมีความเค็มจากปลา
เรา ทีเนี้ยมันไม่มีอะไรมากเว้ยแล้วก็ใส่มะละกอลงไป
อืม
ใส่แค่นี้ก่อน หอมมาอยากชิมใช้มือจกเลยปะเรียวๆ อันนี้ผมโอเคแล้วนะ
เอออร่อยแล้ว
เดี๋ยวพี่มาร์ทต้องออกไปรอแล้วแหละเพราะว่าให้เขาจัดจาน
เออเออนะให้จัดจานแต่ว่าก่อนออกไปผมมีวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างให้พี่โอ่งประดับ
โอเค กูต้องทอดไหม เฮ้ยเราลืมหน่อไม้ฝรั่ง
เฮ้ยเออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้า
เออ
ถ้าไม่เปิดมากูก็ไม่รู้ เราคลุกไปเลยนี่นี่ใส่หน่อไม้ฝรั่งที่มามาชอบ
นี่คาเวียร์ เอามาติดตู้มาพอดีพี่โอ่ง top top on top
มึงมีคาเวียร์มึงเอาไอ้เหี้ยนี่ไปทำอะไร ให้กูทอดทำไม
อันนี้นิดเดียวแล้วก็เน้นคาเวียร์
มีทองคำเปลวไหมเนี่ย ไม่มีใช่ไหม
มีพ่นมีพ่น
โอ้โหเสร็จแล้วผมขอจานเอา
เดี๋ยวผมรอนะมารอนะ
อ่าคุณรอมาดูหน้าตาได้เดี๋ยวผม
อืม หิวแล้ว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 
เอาจริงมึงไม่น่าบ่นหิวมึงเป็นคนเดียวที่ไม่ควรบ่นหิวเฮ้ยเดี๋ยวผม
โอ้ย ไอ
ผมวางให้คุณค่อยคุณค่อยเปิด
นี่ top คาเวียร์ผมเป็นไง
จริงๆอ่ะพอมันมีคาเวียร์แล้วมันสามารถแบบยกเมนูง่ายๆพื้นบ้านของเมืองประเทศไทยเราได้แบบส้มตำอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อาจากจานนี้ประมาณหกสิบบาทถ้ามีคาเวียร์แล้วผมว่าไปสามร้อยได้
อืมเอ้ยผมดูหมดเนี่ยผมให้มากกว่านั้นนะหมายถึงว่า
ไม่ผมไปหักไอ้เหี้ยปลาปลาซิวนี่ออก
ถ้าถ้า
ผมไปหักอันนี้ด้วย
คือไม่ใส่
อันนี้ไม่คลุกไปเลยเหรอเลือกปลาซิวไม่คลุกไปเลยอะ
ใช่ ไม่คลุกไม่คลุกเพราะว่ามันตอนเราชิมก่อนอ่ะมันเค็มไง
อ่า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 
เดี๋ยวมันจะเสียรสชาติ
มันต้องวัดที่มะละกอ
เฮ้ยเสียงกรอบมากเลยอะ
อืมเฮ้ยมันกรอบมาก
มันเผ็ดเป็นไง
มันเป็นเลเวลที่ผมสะใจด้วยนะชอบ
กินได้
แบบนี้กำลังดีเลย
ไหนคุณลองหน่อไม้ฝรั่งดูดิว่ามันเข้ากันปะ
เดี๋ยวชิมเออชิมพร้อมหน่อไม้ฝรั่ง เอาจริงๆนะผมว่าเข้าอ่ะ เฮ้ยผมว่าน่าพัฒนาสูตรว่ะผมชอบอ่ะ
มันเข้าป่ะ
อร่อยใช่ไหมฮะ
อืม อร่อย
เออหน่อไม้ฝรั่งแต่คุณอย่าลืมว่าต้นทุนหน่อไม้ฝรั่งมันก็แพงนะ
โอ้ my god
อืม
ถ้ามันไปอยู่ในเมนูส้มตำคุณอาจจะกินได้กินของราคาที่มันแพงขึ้นแต่ว่าเฮ้ยมันอร่อย
เรื่องนี้เนี่ยใครทำเองผมว่าลองหน่อไม้ฝรั่งอาจจะชอบนะ
อืม แต่ว่าส้มตำอันเนี้ยมันไม่ใช่ทางผมนะผมเตรียมให้คุณผมเตรียมของผมไปด้วยผมยกไปด้วยได้ปะ
มาทำแล้วเหรอ
แล้วผมไม่มากินอะไรของที่ผมกินง่ายๆผมไม่มีปลากงปลาโกร้อยโรยอะไรหรอก
คนคนกินปลาร้าเป็นไงดูแล้วเป็นไง
น่ากินมากมันดู
น่าโดนไหม
กินมากจานนี้
มันดูนัวมันดูแบบกินได้อะ
คืออันนี้ต้องชมพี่โอ่งนะผมแค่รู้สึกว่าเขาเป็นคนคือหมายถึงว่าเราบอกให้เขาใส่อะไรแบบเพิ่งมาบอกวันนี้ด้วยนะแล้วก็ทำได้หมดเลยอะ
อันนี้ ใครแอบใส่พริกเพิ่มปะวะ
ไม่มีนะ
สรุปให้คือจานนี้อร่อยมากคือผมเป็นความเผ็ดที่ระดับแบบพอดีที่ผมชอบแล้วก็ มีความเปรี้ยวไม่เปรี้ยวเกินแล้วก็คนพบว่าหน่อไม้ฝรั่งแม่งเอาอยู่ว่ะ
เออว่ะจริงอันนี้ผมก็ไม่เคยกินส้มตำไทยหรือว่าส้มตำอะไรใส่หน่อไม้ฝรั่งนะ
อืม
ส่วนมากหน่อไม้ฝรั่งก็ผัดน้ำมันหอย ผัดหมูสับตามร้านข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแต่
แล้วเอาหน่อไม้ฝรั่งมาจิ้มคาเวียร์เนี่ย
สุดๆแล้ว
เอาว่าอร่อยมากคือตามสูตรพี่โอ่งเนี่ยมันแบบมีความแบบ อาจจะเป็นเพราะสิ่งที่ผมต้องการด้วยเป็นแบบนี้เลยคือส้มตำที่มันไม่ไม่แบบเป็นส้มตำแท้ๆแต่ว่ามันแนวแบบ
อืม
feel สลัดสลัดหน่อยแล้วก็ยังมีกลิ่นอายส้มตำอยู่คือความเป็นเขียวของถั่วฝักยาวเลยมันก็ไม่มีอยู่แล้วเพราะมันไม่ใส่แต่ว่าพอมีนี้เข้ามามันทำให้ส้มตำของผมที่ผมชอบโดนเพื่อนล้อมันเติมเต็ม
ทำไมกินส้มตำต้องเดิมเพื่อนเหรอ
ก็
สีสีไม่ครบเหรอ
สีเป็นสีแบบถั่วฝักยาว
อ๋อ สีมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะจืดชืดใช่ป่ะจริงๆอ่ะเอาจริงถ้าคนนึกถึงส้มตำอ่ะสีมันจะเป็นแบบนี้ถูกป่ะ
อืม
เผ็ดเผ็ดดูแสบๆดูแบบปลาร้าคลัก
เพิ่งกินฝีมือพี่โอ่งครั้งแรกเนี่ยของจริงว่ะเพราะว่ารายการ
กินไม่หยุดอ่ะ
รายการที่เขาทำเนี่ยไม่ธรรมดานะไปดูกันได้นะก็คือทำเมนูใหม่เรื่อยๆนะพี่โอ่ง
ๆอืม ทุกวันอาทิตย์มันจะเป็นรายการแบบกับข้าวครับกับข้าวคือผมจะทำกับข้าวเมนูง่ายๆอะไรเงี้ย
อืม
อย่างแบบทอดมันกุ้งแกงโน่นแกงใต้แกงเหนืออะไรเงี้ยทอดมันกุ้งนี่ทำง่ายมากแค่ทอดกับเตรียมของเครื่องปรุงก็ใส่ไม่เยอะ
อืม ผมว่าส้มตำวันนี้ยังยากกว่าเลย
จริงอ่ะวันนี้กู เป็นในชีวิตกูที่กูทำส้มตำแล้วยุ่งยากมากที่สุดในชีวิต ผมต้องทำอีกรอบก็คือล้างมะเขือเทศกับ มันก็ได้แหละนิดนึงแต่ว่ามันแข็ง
อ่ะอันนี้ก็คือขอ checklist นิดนึงครบหมดไม่ใส่ถั่วฝักยาว
อืม
ไม่ใส่กุ้งแห้งแต่เป็นปลาแห้ง
อืม
โดยส่งที่หลัง
ครบไหม
เผ็ดเผ็ดเผ็ดจริงแล้วก็ล้างครกก่อน ผลงานอื่นพี่โอ่งมีอะไรบ้างที่ให้ติดตาม
ตอนนี้ก็มีเป็นพิธีกรรายการโคตรเซียนนะครับอ่ารายการที่คุยกับเรื่องฟุตบอลทุกอาทิตย์
อืม
ที่ของทางโคตรครู
เด็กหงส์นี่
ให้แล้วก็มีรายการกับพี่ป๊อปชื่อรายการเทพกระยาหารนะครับที่ช่องปองกุลยี่สี่แล้วก็มีทำคลิปของช่องตัวเองที่ช่อง
เทพกระยาหารเป็นทำอาหารเหรอ
เทพกระยาหารคือการแบบไปกินอาหารกับคนแบบเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยแล้วก็คุยเรื่องอาหารว่าร้านนั้นมีอะไรอร่อยแล้วก็ส่วนมากก็คุยสารทุกข์สุขดิบเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ย
อืม รวมรวมพลคนชอบกินประมาณนั้นเรา
ใช่
YouTube ก็
อืม
lewandof_ski
ใช่
อ่าโอเคนี่ขอบคุณพี่โอ่งมากเลย
ขอบคุณมาครับที่ชวน
ไว้มีโอกาสขอไปกินเกี๊ยวกุ้งอยากกินมาก
ได้หรือว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมยกไปทำให้กินหน้าออฟฟิศเลยก็ได้
อ่าเฮ้ยเออเดี๋ยวมิเดี๋ยวจะเปิดออฟฟิศเดี๋ยวจะเชิญมาที่ครัวครัวออฟฟิศ
เออถ้าวันไหนเราว่าง เออได้เดี๋ยววันไหนคุณออฟฟิศคุณเสร็จเดี๋ยวผมยกไปทำเกี๊ยวน้ำให้กินก็ได้
ไอ้ยาโอเคโอเคสัญญากันแล้วนี่ขอบคุณพี่โอ่งมากแล้วเจอกันใหม่มาจุตามสั่ง
โอเค โอเค
อี พี หน้าจ้า
สวัสดีครับ